สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาโปรตุเกสไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Hi guys how are you today we will study Portuguese and get together okay uh, it's not only Portuguese in this file have the uh, English Portuguese and Thai language a three language in the file and this e b i l l I decide by myself for study Um, Portuguese language by myself โอเ okay, ค let's go โอเค we will study from A to C in the Portuguese mm hmm. เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการฝึกท่อง A ถึง Z นะคะ mm hmm. เป็นภาษาโปรตุเกสภาษาโปรตุเกสนะคะอ่าทีนี้นะคะก็จะมีคำอ่านอยู่เนาะใครที่อยากจะฝึกแล้วก็เรียนไปด้วยกันนะคะก สามารถออกเสียงได้ตามคําอ่านที่เขียนเอาไว้ได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวขอเริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนนะคะจะได้รู้ว่ามันแต่งๆ่งยังไงเนาะโอเค I will study from from start from the English first to a to c and then i gonna read a to c to be a Portuguese okay let's go a b c d e f g S, S I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, C. โอเค next in Portuguese ถัดไปนะคะก็จะเป็นภาษาปโปรตุเกสนะคะ A, B, C, D, E

ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะโอเค you can practice together โอเค see you next video ชาวบายบายแล้วพบกันใหม่คะ่ะ